เพราะท่านนบีมูฮัมมัดเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ อ่าได้บอกถึงลักษณะการโตอัตโตปะและโตมานี่นบีจะให้น้ำหนักถึงมาโกนพี่น้อง
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อ่านี่ มันโซบัดไปถามมันว่า ในอามัลลันได้ที่ดีเลยแต่ว่านบีก็บอกมามาถึงตอนแต่ว่าต้องโตอัตโตโตโตเมเลยโตมา อ่าแล้วหลังจากนั้นละยารอซูลุลลอฮ์ขณะบีว่าต้องอัตโตมานั่นเลยนบีจะย้ำพี่น้อง เนี่ยก็หลังจากนั้นค่อยปะ แสดงว่ามามีความ สำคัญที่ชาโรให้ความสำคัญนี้ เหนือกว่าปะ แต่ไม่ใช่ว่าเราโตอัตโตมาแล้วปะเราไม่โตอัตไม่ใช่เลย แต่ถ้าสมมุติเรื่องเดียวกันพี่น้องตรงกันเวลาเดียวกัน มาว่าบาวเออไปซื้อน้ำแข็งที่ ป้าว่าบาวเออเอาเพไปลำกัน ถึงตามไก่โกนพี่น้องที่นี่ อ่านี่ ก็ตามต่างสงนั่นเลยพี่น้องนะต้องตามต่างสงพอเป็นต่างพอต่างเมต่างป้าต่างมาแต่ถ้าให้เริ่มทำทำคงไก่โกนคงมาโกน ป้าอย่าโบนั่นนะอีบ่าวจ่าเราจ่ายมันไม่ไปโดนไปตั้มของหมามันวะ <laughs> นี่เราผู้ชายนี่ ก็จะพิจารณาพี่น้องตรงนั้น ถ้าให้งามงามนั่นเราวันนี้ห้าบ่าวกันนั่นมึงมาเสื่อมเค้งให้หมามึงโกนเลยนะอ่าถึงเส้นเหลวแต่เดี๋ยวก่อนมาโอเพพาไปลำอ่านี่แสดงว่าป้ามันเข้าใจพี่น้องป้ามันเข้าใจ แต่ถ้าป้ามันนำรอบแต่เดี๋ยวปั้นว่าอ่ะไม่ได้บ่าวดูเพวินเลยไปเอาเพก่อน อ่านี่แสดงว่าป้าไม่เข้าใจเลยพี่น้องนูหมามันอยากนำเค้งตากินใจยินอยู่ <laughs> ถึงพอจะนั้นทางมาเข้าใจ ปะเข้าใจโลกหน้าที่บทบาทเราเป็นโลกเราก็เข้าใจแล้วไหมไปตามคันลงของศาสนาที่นั่น อ่านี่ฮิตเดียวพี่อืม เพราะมาเราก็รู้เลยนะผู้เป็นมารดาผู้เป็นมานี่ตั้งแต่อุ้มทองตั้งแต่เลี้ยงโลกตั้งแต่โอ้สารพัดสารพัน นะพึ่งมาบายเอามั่งนี่ดอกบัวยิงเละนี่นี่นะ <laughs> เปมเปิดยั่งพี่น้องนมพงยั่งอ่า พอจงลาปะมันโดปะมันจงอ่าพอว่าขี้แต่กับปะมันโดนล่างนะ เออไม่โดยตามเคยกันเลยพี่น้องอืมแต่ถ้ายุคอดีตนั่นจริงกันเลยนะที่คนเกว่าอะไรล่ะนะว่างค่าตักเป็นสวมของโลกที่ว่านี่ นี่ตรง โตอัดโตโพเมโกน นะสุดท้ายนี่พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น